การเปิดตาดอกคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ การเปิดตาดอกหมายถึงกระบวนการที่ช่วยในการกระตุ้นหรือส่งเสริมให้พืชออกดอกตามต้องการ โดยเฉพาะในพืชที่มีดอกเป็นผลผลิตสำคัญ เช่น มะม่วง ลำไย ทุเรียน หรือแม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งในกระบวนการนี้จะมีเทคนิคหลาย ๆ วิธี ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของพืช และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง เช่น สภาพอากาศ ระยะเวลาที่เหมาะสม และการบำรุงรักษาพืช สารอาหารที่เกี่ยวข้องกับการเปิดตาดอก ได้แก่ น้ำตาลทางด่วน ช่วยเร่งดอก บำรุงดอก เพิ่มขนาดผลและความหวาน ฟื้นฟูสภาพต้น แคลเซียมโบรอน ช่วยเพิ่มผลผลิต เพิ่มการผสมเกสร ลดการหลุดร่วงของขั้วดอกและขั้วผล ขยายขนาดผล กระตุ้นและแตกตาดอก กรดอะมิโน มีความสำคัญต่อพืชในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อ เพิ่มน้ำหนัก เร่งใบเขียว เร่งราก เร่งผล ช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนพืช และใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการกระตุ้นผลผลิตทางการเกษตรในเรื่องของการเปิดตาดอก ทางเราก็มีชุดเปิดตาดอกแบบผสมเอง หนึ่ง ชุดสามารถผสมได้ถึง ห้า ถัง ในราคาเบาๆ สบายกระเป๋า เอาไปฉีดพ่นกันแบบจึ้งๆ จุกๆ ได้เลยค่ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อสินค้า เชิญในช่องทางตามนี้เลยค่ะ